สวัสดีครับพบกับผม S.T.Y Channel วันนี้เราจะเล่นเกม Tiny Trample นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มเกมกันเลย ผมก็เล่นมาบ้างแล้วนะ เป็นเกมตัวทหารน้อยๆนะครับ เดินคล้ายๆฮอน เราแค่ทำล่วงหน้าไปกับมันนะไป ทหารจิ๋วไป น่ารักนะ โอเคสวัสดีครับไป ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนะ ยิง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 โอเคมีดีมาก ไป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  ทลายหลบปืด ยิงตูมฮ่าฮ่าไม่เป็นไรมานี่เลย ไอ้รถถัง โอเคไป แล้วเราก็ได้ ยังก็มีทั้งเกียร์ โอเคปี๊ดลากไปตูมโอเค อ้าวยังไงอ๋อเราต้องซื้อเพิ่มเหรอ โอเคปะ เอา ไปเดิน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 ทำภารกิจทำภารกิจ ดูโอเค เล่นมาแล้วข้ามไปก่อน ในอันที่แล้วโฆษณาเยอะอัดไว้ต้อง5 นาที อันนี้ไม่เอาไม่เปิดเน็ตเล่นละ โอ เค นี่ก็เสร็จภารกิจที่1นะครับ ภารกิจที่1คือหัดเล่น เฮ้ยกูปิดเน็ตเล่นนี่หว่า ทำไมมีโฆษณา วะไปมันเถอะทนดูไปหน่อยนะฮะ อันที่1โอเค ไป ลุยกันเลย เจ็บคอไม่อยากทำเลยเสียงเนี้ย นี่ขึ้นเรือมาด้วยทานจิ๋ว มาก็คู่หูดูเออ ว้าวว้าวว้าว จริงไปเลยแซกมา ไปทางนี้หนึ่งตัวเฮ้ยทางนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ เก็บทางนี้เออเฮ้ยเก็บนี้ เก็บกองเก็บมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ยิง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  มานี่มานี่มานี่นี่เก็บของเก็บของเก็บของ เมื่อกี้ลืมอ่ะเออทางนู้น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  ยิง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 โอเคตาย เฮ้ยอันนี้ใครอ๋อเลือดเหรอ เก็บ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  อันนี้เลยโอเคขึ้นฮอ ไปภารกิจต่อไป เนาะ ฝากผลงานกากๆของผมด้วยไว้ด้วยนะครับ ดูว่าผ่านหูผ่านตาไป เนาะโอเคครับไปต่อ โอเคเราไปอันที่สองปะเล่นต่อ มาอะไรวะดูลูกตา <laughs> น่ารัก เดี๋ยวฟันนี่ดิ ชื่ออะไรชื่ออะไรวะ ไอเดม ก็พูดมั่วไป มาเลยอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ โอเคเราก็มาคู่หูคู่เดิม <laughs> ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ มาทำภารกิจทำภารกิจ ภารกิจทหารน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเก็บไปตัวนี้ก่อนเก็บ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 มันฆ่ามันฆ่ามัน คืออะไรเนี่ยไอ้นี่คืออะไรวะ ไม่มีอะไรไป อ๋อยิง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  ยิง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 อ๋อเราต้องยิงเสาวิทยุให้ตายโอเคป่ะยิงยิง แล้วเราก็ไปเก็บกองพยาบาลไปเร็ว เร็วเร็วด่วนด่วน เอ้ามาทำอะไรเนี่ย สวัสดีพวกโอเคป่ะ เดิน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  เอายิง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 เฮ้ย โอ้โหฆ่าเพื่อนกูเหรอฮะ ศาสตร์ยอมไม่ได้นะนุ้ย ดีนะเราเก็บกองพยาบาลมาได้กูคนเดียวเดียวเนี้ย ขออภัยที่มีคำหยาบ นี่เขามีกล่องพยาบาลนะตัวเอง เฮ้ยเขาได้อะไรอะ เอาระเบิดไปเลย เฮ้ยกดผิด ตูม อ้าว-500เขาตายเหรอเนี่ย ยากเหมือนกันนะเกมน้อยเนี่ย โอเคยังไม่ผ่านเราก็ไปเล่นซ้ำ ผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ที่จะมาเล่นไม่ตายมันก็ตายกันทุกคนเลยแหละไป ต่อ ภารกิจเดิมๆ ความยาก มาเลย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  มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยยิงโอเค เฮ้ยเอ้ยกดผิดขอโทษครับ ระเบิดมัน ตูมอ้าวเหี้ย เหี้ย แม่ง สัตว์ ไปต่อไอ้เหี้ย ระเบิดตัวเองตายทั้งนั้นอะไปต่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย new oh no oh yes มาต่อ skip เลย ไปทางนี้ไปทางนี้นี้เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว เก็บระเบิดเก็บระเบิดเก็บระเบิด ฆ่ามัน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 ไปทางนี้นี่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  ฆ่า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 โอเค ทางนี้ก่อนเราอะมานี่มาเก็บของก่อนเร็ว คราวนี้ก็ต้องอยู่ห่างๆมาเดินออกมาเร็วๆ ตัวน้อยน่ารักดีมาก ระเบิดมัน มันต้องงี้ ตูม พังไหม โอเคพัง ไป ขออภัยถ้าแหลกหรือมีเสียงสะดุดนะครับหรือเสียงรบกวนก็ได้นะ ขออภัยด้วย เดี๋ยวเดิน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 ข้างหน้ามีสองตัวกูรู้มานี่มานี่มานี่ ยิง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 โอ้โหมาอะไรเยอะแยะ ยิงยิงยิงโอเคเก็บของ มานี่มานี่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 ทางนี้นี่นี่นี่ โอ้แหลกแหลกแหลก no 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 โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้มานี่ เอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ เอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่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 ระเบิดระเบิดไอ้เหี้ย ตูม ไม่ตายอ่ะ ยิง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  ยิงนี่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 วางระเบิด วางระเบิด โอ้ยเกือบตายเยสเค ไปไป ยิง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  เฮ้ยฮอมันจอดได้ไงวะ ฮะฮอผ่านตัวได้ไงวะ แปลกแฮะ มาจอดได้แบบไม่โดนยิงเก่งวะ ได้ยากเหมือนกันวะ หารถมาได้กันหารถนะฮะ ฝากติดตามเพจผมด้วย อย่าลืมกด subscribe นะ แค่คนดูทุกคนเลยนะ ไปเล่นต่อ โอ้ย ปืนมีอะไรให้อัปเกรดใหม่มั่ง อัปเกรดใหม่ ไม่มีอะไร สโคปแม็กกับอ๋อ ปลาย โอเคมันไม่มีอะไรครับเกรดล็อกปะ อัพก็อัพเอา อัพก็อัพเอา เออตังค์ไม่พอไปทำภารกิจต่อ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อเราเลือก ตัวใหม่ได้นะโอเคเดี๋ยวมาอัปเกรดกัน อัปเกรดก็ไม่ยาก เริ่มดันใหม่ให้หมด โอเคไปบอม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 ขอเฮอโอเค ได้บอมแล้วเว้ย แน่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 มานี่มานี่มานี่นี่นี่ ยิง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  ยิงอ๋ออ๋อเอาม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 า ลากบอมยิงใส่มันตูมเยสเคตาย บ้านก็พยาบาล ยิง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  ยิง โอเค ยิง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 